เราเดินมามาสิบนาทีแล้วไปต่อครับยังไม่ถึงครับ
จะลงก็พอนะ
โอ้ยเหนื่อย อ่าตอนนี้เราอยู่กับพี่เชานะครับเป็นเจ้าหน้าที่จาก วนอุทยานภูแฝกนะครับเป็นคนแรกๆนะครับที่โทรประสานไปยัง พิพิธภัณฑ์สิรินธรว่า มีการเจอรอยประหลาดที่คาดว่าจะเป็นรอยตีนเดี๋ยวเราจะไปถามพี่เชาว่า พี่เชาเป็นคนเจอไหมหรือใครเป็นคนเจอเจอตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
ครับชาวบ้าน ชาวบ้าน
อ่ะพี่เชาเราเดินไปคุยกันไป
ชาวบ้านเป็นคนเจอนะครับให้แจ้งเจ้าหน้าที่วนอุทยานภูแฝก แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ ไปดู
ครับ
นะครับ ไปดูคน คนที่ค้นพบนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวชื่อ นะครับ
ไม่เป็นไรแกเจอโดนหรือยังครับพี่เจอนานหรือยัง
แกเจอนานแล้วล่ะทีนี้
เออ
ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไปหาไม่เห็น
ครับ
ทีนี้แกก็พาไปดู พาไปดู ก็เลย นายทองดี
อืม
สุปิรัตทร
อ๋อนายอะไรนะครับ
นายทองดี
นายทองดีสุปิรัตน์พรนี่คือคนแรกที่ไปเจอเลย
ครับ ไปไปเจอเลย
แต่ต้องบอกนิดนึงว่า
แกอยู่หมู่หก
คืออย่างชาวบ้านเนี่ยเขาอาจจะมา
ครับ
เก็บ ของป่าเล็กน้อยอ่านะครับ
ครับ มาเก็บของป่า
ซึ่งเป็นของที่ไม่ได้ผิดกฎหมายนะอ่านะครับ แล้วก็อาจจะไปเจอมาแต่ว่าก็อาจจะไม่
มาหา มาหาเห็ดมาหาอะไรประมาณนั้นล่ะมาหาเห็ดหาหน่อไม้
ใช่ แต่ว่าไปเจอมาแล้วก็
ตามตาม
เขามีความช่างสังเกตนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่ายังไม่แน่ชัดว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็ส่งมาให้
ครับ
อ่าถ่ายรูปหรืออาจจะมาแจ้ง
ไปแจ้งเจ้าที่
พี่ๆ พี่ๆเขาก็ไปที่จุดนั้น
ครับ
อย่างพี่เชาเนี่ยเคยผ่านการอบรมเกี่ยวกับพรบซากหรืออบรมเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ที่พิพิธภัณฑ์มาแล้ว อายไปเห็นเทียแรกอายรู้สึกว่ายังไง
ก็
แมนว่าแมน
ก็ดูมันชัดเจนก็ ก็ว่าใช่ก็เลย ก็รายงานไปก็ได้โทรประสานทางพิพิธภัณฑ์
ครับ
ครับก็ มันมันมันชัด มันชัดมาก
เออ
แล้วก็รอยมันเยอะ
เออ
นะครับก็เลยแจ้งไปแต่ทางพิพิธภัณฑ์ก็มาดู
เออ ครับ
มาดูแล้วก็
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์กันว่า
ครับ
แมนหรือบ่แมนนะครับ
นี่ก็ถือว่าไม่ได้เดินลำบากนะไม่ได้รีบร้อนอะไรก็ไปเรื่อย ไม่ได้
ยี่สิบ กว้างยี่สิบ ยาวก็จะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็ไม่เกินนั้น
เอาก็เท่ากันอ๋อนี่สามสิบ
ก็อันนี้คือเล็กกว่าค่ะอันนี้คือถ้าดูจากตาก็เห็นว่าเล็กกว่า
อันนั้นมันผอมกว่าเป็นอันเดียวกันเหรอ
เล็กกว่านิดหน่อย นิ้วก็ไม่ได้กลางเท่า
เออ อันนี้
ขนาดเอ๋มาขอกล่องแล้วผมนะที่ดาที่ดานั่งก่อน
แล้วก็มีรอยเล็กๆนะ
มันไม่กลางเท่านี่หมายความว่ายังไงก็เป็นพวกเดียวกัน
มีรอยเล็กๆนี่
ก็ก็ก็เป็นคือคือถ้า
ได้อยู่
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งขอกล่องน้องกัน
มอง คือถ้ามอง คือถ้ามองเผินๆน่ะเราก็จะเห็นนั่นแหละว่ามันมันต่างกันอ่ะขนาดมันต่างกันนะคะเอาถ้าพวกตัวใหญ่กว่ามันก็เห็นเห็นรอยมันก็จะใหญ่กว่าเนาะ
อ่า
แล้วก็จริงๆเวลาการเดินอ่ะนิ้ว บางทีอ่ะนิ้วกลางมากกลางน้อยมันขึ้นอยู่กับขนาดความอ้วน
รูปร่างลำบาก
<laughs> ของนิ้วตามตามขนาดตัวเนาะแต่ว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับท่าทางที่มันเดินด้วยค่ะถ้ามันเดินแบบเต็มเต็มเท้าเลย
ครับ
นิ้วมันก็จะเห็นชัดเจนเต็มที่
อืม
แล้วก็ถ้ามันแบบวิ่งไปแบบรวดเร็วมันก็จะเห็นแค่ช่วงช่วงปลายช่วงเล็บที่จิกลงไปแล้วแล้วนอกจากเอ่อลักษณะของที่มันเดินหรือมันวิ่งด้วยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียก substrate หรือว่าไอตัวบริเวณพื้นผิวของตัวที่มันเหยียบลงไปอ่ะเป็น
ผิวของตะกอน
ใช่เป็นตะกอนเป็นทรายหรือว่าเป็นโคลนเนาะหรือว่าเป็นดินเหนียวอะไรเงี้ยถ้าดินเหนียวเนี่ยถ้าปกติถ้าเป็นช่วงโคลนหรือดินเหนียวอ่ะเหยียบลงไปถ้าน้ำหนักมันเยอะมันก็จะเหมือนเราอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะมีปูดๆขึ้นมาอย่างเงี้ยตรงบริเวณข้างๆใช่ไหมพอเรากดลงไปหนักๆอ่าไอตัวเนี้ยมันนิ่มมันอ่อนใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาตามซอกนิ้วของเราค่ะ